สวัสดีเจ้า วันนี้อยากกิ๋นบ่าน้ำแก้วเชื่อม ก็เลยปาทุกคนมาเยียะเจ้า หวานมันอร่อยอยู่ตี้น้ำกะทิเจ้า อยากจะบอกว่าฟักทองเชื่อมเป๋นของตี้กิ๋นแล้วลำขนาดเจ้า ลงมือเยียะบ่าน้ำแก้วเชื่อมไปพร้อมๆ กั๋นเลยเจ้า ตั้งกระทะไฟฟ้าใจ๊ไฟอ่อนปานก๋างเจ้า เมื่อกระทะฮ้อนแล้ว เฮาก็ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงในกระทะเลยเจ้า ใส่เกลือลงไปเจ้า เคี่ยวน้ำต๋าลปี๊บหื้อมันละลายเจ้า น้ำต๋าลปี๊บละลายแล้ว เฮาก็เติมน้ำลงไปเจ้า ก็คนน้ำต๋าลปี๊บหื้อละลายแหมกำเจ้า แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือด เพิ่มความหอมตี้ยั่งยืนก็เติมใบเตยลงไปเจ้า รอใบเตยมีกลิ่นหอมแล้ว น้ำเดือด เตรียมบ่าน้ำแก้วลงไปเชื่อมเลยเจ้า เชื่อมบ่าน้ำแก้วประมาณ 15 นาทีก็จะสุกแล้วเจ้า เพราะบ่าน้ำแก้วมันสุกง่ายเจ้า บ่าน้ำแก้วใก้สุกแล้วเจ้า สีเหลืองงามอร่ามเลยเจ้า เฮาก็ใส่น้ำต๋าลลงไปเจ้า แล้วก็คนบ่าน้ำแก้วเบาๆ เน่อเจ้า เดี๋ยวบ่าน้ำแก้วจะได้รับบาดเจ็บเละตุ้มเป๊ะเจ้า รอเชื่อมบ่าน้ำแก้วสัก 5 นาทีเจ้า รอหื้อน้ำต๋าลมันซึมเข้าไปในเนื้อของบ่าน้ำแก้วเจ้า บ่าน้ำแก้วน่าจะสุกแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮามาตักเช็คผ่อเลาะว่าบ่าน้ำแก้วอะเป๋นจาใดพ่อง เป๋นอันว่าบ่าน้ำแก้วสีเหลืองสวยงาม เป๋นอันประทับใจ๋เจ้า ก็ตักบ่าน้ำแก้วนางเอกของเรื่องสีสันสวยงาม ลงใส่จาน จัดวางหื้อสวยงาม หื้อน่ากิ๋นเจ้า ปัดโธ่ ธัมโมสังโฆ บ่าน้ำแก้วหยังมาน่ากิ๋นอี้แต๊ว่า สิ่งตี้ขาดบ่ได้ พระเอกของเรื่องน้ำกะทิเจ้า ราดลงไป ตักบ่าน้ำแก้ว จิมผ่อเลาะ เป๋นใดหา เป๋นอันว่าบ่าน้ำแก้วนี่ลำขนาดเจ้า ขอบคุณตี้รับชมและติดตามเจ้า